ค่ะวันนี้มี Wildtrak ตัวท็อปสุดเลยใส่ล้อโตๆยก 2 นิ้ว และก็มาพร้อมกับชุด Y หน้าตาเป็นยังไงไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะน้องก็อยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะเรามี Ranger Wildtrak ตัวท็อปสุดเลยนะคะ มาให้กับคุณลูกค้าได้ชมกัน ซึ่งตัวด้านหลังของน้องนะคะ ตัวนี้ราคาอัปเดตเป็นราคาใหม่แล้วนะคะ อยู่ที่ 1,314,000 บาทนะคะ ส่วนสีพิเศษนะคะ เพิ่มมา 10,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตัวด้านหลังของน้องนะคะ จะเป็นสีพิเศษเลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งมีอะไรบ้างตามกันมาชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ตัวด้านหน้ากันเลยเนาะตัวด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าเราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรง Raptor V6 นั่นเองนะคะ อักษรฟอนต์ FORD นะคะ ที่น้องบอกทุกคลิปเลยลูกค้าสามารถเลือกเล่นสีได้นะคะ แต่คันนี้เราเน้นแต่งสีดำนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟ LED 3 ดวงด้านหน้านะคะ ส่วนชุด Y ที่น้องบอกไปนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เราไม่ได้ถอดกันชนออกนะ เราจะเอาชุด Y ติดครอบเข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนข้างล่างค่ะทำสีเป็นสีดำด้านนะคะ ปกติชุด Y จะเป็นสีโครเมียมเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงลากจูง2ห่วงตรงนี้ยังใช้งานได้อยู่นะ ส่วนกล้องค่ะที่ใครยังสงสัยว่าเวลาเราเปลี่ยนกระจังหน้าจะใช้งานได้เหมือนเดิมไหม ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ อยู่ตำแหน่งเดิมนะ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะด้านข้างเนาะ น้องก็ใส่เป็นที่ครอบไฟหน้าไปให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อจะให้รับกับเจ้าตัวกระจังหน้าสีดำของเรานั่นเองนะคะ ตรงตัวสุดๆ โอเคค่ะ ด้านข้าง ส่วนด้านข้างค่ะ ซุ้มล้อก็จะมาพร้อมกับชุด Y นั่นเองนะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยแบบเรียบ ส่วนที่น้องบอกค่ะแม็กขอบ 20 นะคะของเราก็ใส่เป็นยางของโอตนินะคะ ยาง 33 ตัวนี้จะเป็นยางของ all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพผิวนะคะ เราใส่แม็กโตๆแล้วเราก็ ยก 2 นิ้วค่ะ แล้วก็ใส่ปีกนกมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ใส่เป็นของโยกนั่นเองนะคะ ส่วนด้านข้างค่ะ กล้องมอง 360 องศาจะอยู่ตรงใต้กระจกตรงนี้นะคะ ราวหลังคาค่ะตรงนี้จากโรงงานเลยนะคะ เฉพาะรุ่นของ Wildtrak นะคะ ตรงนี้ลูกค้าก็สามารถเพิ่มแหลกได้นะคะ รับรองน้ำหนักใช้งานได้จริงค่ะ ส่วนลายสติกเกอร์ค่ะ เราก็มีให้คุณลูกค้าได้เลือกหลายลายมากๆเลยนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าอยากได้ลายไหนก็สามารถแจ้งเข้ามาได้เลย roll bar ค่ะ ด้านหลังตัวนี้ก็เฉพาะรุ่นเหมือนกัน เฉพาะรุ่นของเจ้าตัว Wildtrak นั่นเองนะคะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ว่าจะหล่อขนาดไหน ไฟท้ายค่ะเป็นไฟท้ายแบบ LED Full Option กันเลยนะคะ มาพร้อมกับที่ครอบให้ด้วย สัญลักษณ์ค่ะ4x4 อยู่ด้านท้ายแบบนี้เลยคำว่า Ranger นะคะ ปกติ จากตัวโรงงานจะเป็นที่ปั๊มลงไป แต่ว่าอันนี้ลูกค้าอยากได้แบบว่า Ranger นูนออกมาเป็นอักษร Ranger สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ดูหรูหรามาก ส่วนฝาท้ายก็ค่ะ ฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรง Easy Lift นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันนะคะสำหรับเจ้าตัว Wildtrak ขับ 4 มาเลย ก็จะเดินด้ายด้วยสีส้มนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Wildtrak นั่นเองนะคะ พร้อมกับปุ่ม push start หน้าจอขนาดใหญ่พวงมาลัยไฟฟ้า ปุ่มสั่งงาน ขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ตรงนี้นะคะ โอเค เบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะคะ สำหรับใครนะคะกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องเข้ามาได้เลย เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทรไลน์ ID ไว้ด้านล่างกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ว่าน้องจะเอาคลิปไหนรุ่นไหนมารีวิวก็ฝากกดติดตามไว้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ